ทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมจ่าฝูงครับ สมุทรสงคราม เอฟ ซี ครับในส่วนของ เจริญครับหมายเลขหมายเลขสี่กับตันทีครับสรัญยู บัวเนียมครับไปดูรายชื่อผู้ตัดสินวันนี้ครับผู้ตัดสินที่หนึ่งไปทาง อ่าครับเกมเริ่มครับ มาดูว่า สี่สิบห้า นาทีแรกใครจะทำได้ดีกว่ากันครับเกมนี้ กันใหม่ครับที่สรัญยู เข้ากลางมาตั้งกันใหม่ครับสุวิทย์ สุภวิทย์ตรงนี้ยาวอย่างแค่ไหนครับเล่นกับวิรวัฒน์ ไหลช่องนี้สรัญยูอ่ะครับถึงเส้นหลังเปิดหักกลับมาลูกนี้สกัดบอลโดนมือลูกศิษย์ไม่ว่าอะไรครับบอลตามภาคีในแตะลงมาได้อ่ะครับภาคีในขวาจัดเข้ามาเสาไกลโอ้โหโดนบล็อกบอลสองห้าสิบสิบตรงนี้เสนีสรัญยูเล่นกับเฮอร์มันตรงนี้สวยครับอ่ะครับหลุดเข้ามาลูกนี้สายจัดมาแล้วบอลโอ้โหเซฟมือเดียวตัวซ้ำมีไหมอ่ะครับลูกนี้ยิงสวยเข้ามาบอลโอ้โหเซฟของลูคัสอีกครั้งหนึ่งโอ้คนยิงน่าจะเป็นทางนภัสแหละครับ เป็นสรัญยูปั่นเสาแรกโอ้โหเซฟอีกแล้วครับลูคัสเฮอร์มัน เฮอร์มันลูกนี้แหวกเลยครับตรงนี้ยกออกมาที่สรัญยูตรงนี้ได้เหลี่ยมเล็งลูกนี้เปิดอันตรายเข้ามาแล้วโอ้โหลูคัสถึงก่อนชกออกมาได้ครับ บอลยังไม่มาไหนนักการโทษทัศกรให้ออกมาที่สรัญยูอาครับซ้ายตรงนี้เปิดมาอันตรายแล้วด้วยโค้งของนภัสลูกนี้ขวาไปได้ครับลูกนี้เปิดเข้ามาข้างในลูกนี้โอ้โหบอลคุกคิงนภัสนภัสลูกนี้โอ้โหลูคัสถึงก่อนครับ ไม่ได้จบสรัญยู ไหลมาที่เฮอร์มันถึงเส้นหลังลูกนี้ตวัดมาได้ลูกนี้โอ้โห มือเดียวคว้าไม่อยู่ เปิดเข้ามาเสาไกลโอ้โหมือเดียวของลูคัสปัดไปแม่เซฟเปิดเลียดจังหวะเดียวมาติดพงศธร ของแอนบอลผู้สินชี้จุดโทษโอ้โหได้จุดโทษครับแม่ ทางสมุทรสงครามได้มาท้ายเกมเลยครับครึ่งแรก วิ่งมายิงตรงนี้โอ้โหติดเซฟตัวซ้ำไม่ทันครับโอ้โหเซฟได้ครับโอ้เหลือเชื่อครับว่าเซฟได้ครับโอ้โหยังอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ครับ มันอยู่ไหลมาที่ภาคีนายอาครับติดเครื่องภาคีนายข้างในรออยู่สองเปิดเลี่ยนเลี่ยนกลับมาโดนธนวัฒน์สกัดไปก่อนนะครับทางซอนยูอยู่ครับลูกนี้บอลล้มลงไปผู้สินบอกไม่ว่าอะไรอาครับดูเกมโต้ของทางทวีณัฐวุฒิณัฐวุฒิลูกนี้เปิดขึ้นหน้ามาให้อาซานบอลสุดท้ายตกพื้นแล้วคณพจน์ถึงก่อนก็มงมาได้โอ้โหเกมแรกกันแล้วครับลูกนี้แล้วผู้สินเป่าจบครึ่งแรกครับมาทำอะไรกันไม่ได้ครับโอ้โห หากลับมากันที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสมุทรสาครครับ ทวียัดเข้ากลางมา ทัศกรขวาไปครับตักเลยครับลูกนี้บอลจงรักเจออุลกรเปิดจังหวะเดียวอาครับถึงสุชาคีลูกนี้ได้ยิงมาติดเซฟลูคัสโอ้โหสุชาคีครับเปิดเข้ามาวีรวัฒน์กระดกเอาลูกนี้โดนตัวเองแต่เป็นดีเป็นดีตรงนี้ขวาวีรวัฒน์วีรวัฒน์ไถก่อนครับเปิดเข้ามาได้โค้งไหมโล่งๆจอจอยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเป็นทาง สมุทรสงครามลูกยังขึ้นนำไปก่อนครับแม่เป็นทาง ภาคีนัยครับโอ้โห นาทีห้าสิบเก้าครับมาครับดูเกมโต้อนุชาติดักได้ครับแม่แล้วขอยิงตรงนี้เอาเป็นนี่โกศกรพลิกมาถึงณัฐวุฒิขวาตรงนี้ได้จริงโอ้โหบอลติดเซฟไม่ได้ครับตรงนี้มา ผู้สินแบบนี้ จะทำได้ไหมครับ สัญญามาครับดูครับ วิ่งมายิงโอ้โห สัญญามาครับสุวิทย์เปิดเสาแรกบอลตกพื้นรับหลุดตรงนี้โอ้โหยังได้ครับแม่ลูคัสก่อน วีรกรโดนบีบลูกนี้บอลออกข้าง ยังให้เล่นต่อครับผู้สิน อ่า จบเกมก็เห็นว่าทาง สมุทรสงครามทำได้ครับเก็บสามแต้มไม่ได้ครับยังยึดจ่าฝูงในโซนนี้อยู่ครับ บุกมาเอาชนะทางทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ดด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเก็บสามแต้มสำคัญไปได้ครับ ได้ประตูจากทาง ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดอย่างพระกินัยนามีชัยครับในนาทีที่ห้าสิบเก้าครับจบเกม